อ่ะสวัสดีครับ อยู่กับผมหมีน้อยรถเกี่ยวครับ อ่ะคลิปนี้นะครับมาดู โนวา อาร์ เอส Super ครับ รุ่นในตำนานเหมือนกันครับ ยุค เก้าสิบ สวยๆเดิมๆครับ คันนี้ คันนี้มีเล่มนะครับ ทะเบียนพร้อมโอนครับ แต่ภาษีขาดนะครับ ภาษีขาดเกินนะครับ เอกสารเล่มเขียวชุดโอน เดิมๆครับ เครื่องแน่นๆ รถคนแก่ไปตลาด เรือนไม้สวยๆนะครับ เดิมมากเลยคันนี้ได้เดิมมาครับ ใครสนใจทักมาได้นะครับผม โนวา อาร์ เอส Super ครับ โช้คเดี่ยว เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ แต่ภาษีขาดนะครับผม คันนี้ รถเดิมๆสะอาด ปลายท่อยัง Honda แท้เลย สวยๆ แต่โช้คนี้เปลี่ยนเป็นโช้คของเทน่านะครับ โช้คหลังนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ เปลี่ยนโช้คเป็นโช้คเทน่านะครับ เพราะโช้คเก่ามันอยากขึ้นสนิมอะไรหน่อยก็เลยเปลี่ยนออก มีแค่ตรงนี้นะครับ เครื่องยังไม่เคยแกะ เครื่องเดิมๆ แน่นๆนะครับ คันนี้คันนี้นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ เดิมๆครับ เอกสารชุดโอนนะครับ ภาษีขาด หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ครับ ใครสนใจทักมาได้เลย หมื่นสี่พันห้าร้อย ต่อรองได้ครับ รถเดิมๆ รถคนแก่ขี่ไปซื้อของตลาด ไม่ได้วิ่งไกลเลยนะครับ รถคันนี้สวยมาก โนวา อาร์ เอส Super ครับ ใครสนใจทักมาได้ครับ